ครับวันนี้พวกทีมงานจราจรของเราได้รับมอบหมายจากท่านพันตำรวจเอกอโณทัยจินดามณีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองลึกครับให้ออกรณรงค์และประชาสัมพันธ์เพื่อต้อนรับช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ตลาดโรงเกลือนะครับซึ่งจะมีพี่น้อง ประชาชนไม่ว่าจะเป็นฝั่งกัมพูชาชาวไทยหรือนักท่องเที่ยวต่างๆนะจะมาเที่ยวที่ตลาดโรงเกลือเราจึงจะรณรงค์เกี่ยวกับ การป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวครับ นี่ครับนี่คือสถานที่ตลาดโรงเกลือนะครับซึ่งไม่มีประชาชนและนักท่องเที่ยวจะมาช่วงวันหยุดยาวนะครับจะมาการจับจ่ายใช้สอยนะครับซื้อผ้าห่มซื้อเครื่องใช้นะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ฤดูหนาวนะครับฤดูหนาวก็จะมีการมาซื้อผ้าห่มมาก แต่ความเป็นห่วงเป็นใยของสถานีตำรวจภูธรคลองลึกนั้นกลัวช่วงหยุดยาว ไม่ว่าจะเป็นรถมอไซค์นะครับที่เสียบคากุญแจไว้ก็อยากแนะนำนะครับถ้ามีรถมาจอดนะครับมีรถมาจอดก็ให้เอากุญแจออกหน่อยครับ ช่วงนี้ขายของได้ดีไหมครับ
ก็เงียบๆค่ะ <chuckles>
เงียบๆเนาะ
ค่ะ
หวังว่าตรงปีใหม่จะมีคนมาบ้างไหมครับ
คิดว่าคิดว่า
มา
มีความหวัง <laughs>
มีความหวังนะครับก็ขอให้ขายได้ดีๆนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ขอฝากไว้อีกนะครับการจุด ธูปเทียนเกี่ยวกับบูชาสิ่งของในในบ้านนวางนะครับออกจากบ้านให้ปิดไฟปิดอะไรนะครับเพราะไฟไหม้เนาะ
ค่ะค่ะระวังหน่อย ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
ครับผมครับ
បតោណាមូណាក៏អុយប្រលត់
ហើយផលិត ភ្លើង
ប្រលត់ ភ្លើង ទូបទៀនក៏ឲ្យប្រលត់ឲ្យម៉ត់
ចា ចា
អឺបាទយកទូកទៅវានឹងភ្លើងឆេះបើ ភ្លើងឆេះហើយវាក៏របាយ៉ាទាំង ម៉ត់ដែរ
ចា ចា ចា
អឺនេះកូនឬចៅឬយ៉ាងណា
កូន
អើកូនមានច្រើនមែនបាទនេះហើយកូន
កូនខ្ញុំកូនបី
កូនបាយអូបាយយកច្រើនទេយក តែបាយតែ พอហើយឈប់យកទៅ
អេ យកទៅ ចាជុំ
<laughs> อ่าขอให้ขายดีแล้วก็ก็
ចាចា ขอบคุณมาก ចា
ดูแลเรื่องไฟเป็นห่วงแล้วก็ทรัพย์สินปิดประตูเรียบร้อยเนาะ
ចា ចា
โมตูโมเออ
ครับนี่คือ จุดแลนด์มาร์คของตลาดโรงเกลือนะครับซึ่งห่างจากตึกที่สูงๆนั้นประมาณห้าร้อยเมตรนะครับซึ่งฝั่งนั้นเป็นประเทศกัมพูชานะครับ เราเป็นห่วงเป็นใย เป็นห่วงเป็นใยในการ ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในตลาดโรงเกลือนะครับโดยเฉพาะรถของเราเนี่ยครับ เสียบกุญแจคาไว้อย่างนี้หายนะครับหายเพราะว่าการหายแล้วเอาคืนยากเพราะเราใกล้เขตแนวชายแดน โดยเฉพาะช่วงปีใหม่หยุดยาวเราต้องเอาออกนะครับ น้องน้องทำงานที่ไหนครับนี่
กรุงเทพครับ
กรุงเทพมาทำอะไรครับ
ซื้อรองเท้า
ซื้อรองเท้าไปขายนะ
ใช่ครับ
อ่าโอเค
នេះនេះ ស្ទូល
เวลาจอดรถต้องเอาออกนะครับโดยความเป็นห่วงเป็นใยของเจ้าที่จราจรของเรานะครับร้านเราขายอะไรบ้างครับ
ขายเต็นท์ขายเก้าอี้ ขายว่าไปเที่ยวกันนะจ๊ะที่มีเก้าอี้มีโต๊ะมีเต็นท์จ้ะจ้ะ
อ๋อ แบบนี้นะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวในเพื่อความสะดวกในการจัดเต็นท์การพักพักแรมมาหาที่นี่ได้ครับ
จ้ะพี่
ราคาเป็นยังไงครับ
ราคาไม่แพงค่ะ <laughs> จ้ะ
ราคาไม่แพงนะ อ่าอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ราคาสามร้อย
สามร้อยนะครับ
จ้ะ
อ่าสามร้อยอย่างเก้าอี้พวกเนี้ย
ตัวนั้นราคาสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ
จ้ะ
อ่า สินค้าของเราอันไหนที่ว่าดูแล้ว นักท่องเที่ยวต้องการมากที่สุดคืออะไรครับ
ก็เป็นพวกโต๊ะเก้าอี้นี่แหละจ้ะแล้วก็มีเต็นท์นะจ๊ะ
เราต้อง มีเต็นท์
จ้ะพี่
อ๋อครับอ่าซึ่งสินค้าจำพวกนี้เหมาะสำหรับให้นักท่องเที่ยวได้ไปพักแรมนะครับ ตามสถานที่ต่างๆ ก็ขอให้พี่สองคนขายดีๆนะครับ ขอบคุณครับ
เออกางเกงเจเจบ็อกเซอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ราคาถูกไหมครับ
ราคาก็ตัวละยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ
อ๋อครับถูกๆเองเนาะ
ค่ะ
ถ้าขออยากแนะนำครับ ถ้านักท่องเที่ยวมาก็ดูแลดีๆหน่อยนะครับ เพื่อจะได้เป็นหูเป็นตาของตลาดเราเนาะ
ได้ ได้ค่ะ ได้จ้ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
บริเวณแถวนี้นะครับ ซึ่งจะเป็น ขายตลาดขายผ้าห่มมือสองนะครับ เป็นไงพี่ช่วงปีใหม่ได้กลับบ้านไหม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ปีใหม่ได้กลับบ้านไหม
เอ่อไม่กลับค่ะพี่ไม่กลับแค่นี้เองค่ะ
ไม่กลับนะ อ๋อขายของดีไหมครับ
เรื่อยๆพี่เอ้ยขาย ขายเรื่อยได้เรื่อยๆจ้า
เดี๋ยวหน้าหนาวเข้ามาเราขายดีหน้าเฮียขายให้เฮงๆเลยนะ
จ้าแต่ แต่เราหวังว่าอย่างเงี้ยปีนี้ถ้าหนาวว่ามีลูกค้าเขาลงมาซื้อเยอะ
ครับอย่างผ้าห่มเรานี่ขายยังไงครับ
ๆเอ่อผ้าห่มนี้มีตั้งตั้งปีกมีตั้งส่งนะคะคือบริการถ้าปกติถ้าสมมติว่าอย่างเงี้ย
เออเออ
เราขายส่งราคาห้าสิบบาทถ้าขายปลีกนี่เจ็ดสิบ
อ่า อ๋อ
จ้าอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ถ้าเอาถึงเอ่อเอาผืนเนี้ยแปดสิบหรือว่าเจ็ดสิบเอาสิบผืนหกสิบเอาร้อยผืนห้าสิบสี่สิบมีทุกอย่างเลยพี่มีคือต่ำต่ำลงลงมาอย่างเงี้ยนะเราก็แบ่งแบ่งกันให้ลูกค้า
อ่า ครับผมเอาฝากไปถึงนักท่องเที่ยวหน่อยครับว่าร้านนี้อยู่บริเวณตรงไหนบอกฝากหน่อย
ด้วยนะคะ ค่ะอยู่นี่อยู่โรงเกลือค่ะอยู่โรงเกลืออรัญสักแก้วนะคะเออนี่ตรงนี้เออตลาดตลาดบจจเนาะ
เออตลาดอบจ
อบจนะคะ
ครับ
จะอบจจละอยู่นี่กอไก่สามสี่ห้องที่ เออคือกอไก่สามสี่แถวนี้เลยมีรวมเลยค่ะทั้งแถวเลยหนึ่งสองสามสี่ห้านี่คือของเก่าค่ะ
เอ่อช่องนี้เขาเรียกแถวนี้สองสามสี่ทั้งหมด จะ ขายประเภทนี้หมดเลย
ค่ะ
อ่า
ของเก่ามีตั้งตั้งผ้าห่มมีตั้งกางเกงมีทุกอย่างหมอนอะไรมีประมาณทุกทุกอย่างเลยค่ะ
หมอน ครับ นี่สวยๆทั้งนั้นหมดเลยผ้ามงผ้าม่าน
จ้าจ้ามีรวมๆเลยค่ะ
นะครับขอขายขายรวยๆเฮงๆครับ
จ้า ค่ะค่ะพี่ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ถ้าต้องการสินค้าประเภทผ้าห่มในช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็ขอเชิญมาเรียกซื้อเลือกหาที่
ค่ะ
ร้านร้านเจ๊อะไรนะครับ
เจเจสาค่ะ
เจ๊สานะครับ
จ้ะ
มีของเยอะแยะครบหมดเลยนะครับ
ก็มีทุกอย่างค่ะพี่
ครับ อยู่ตรง
อยู่ล็อกกอไก่สามสี่ห้องเจ็ดค่ะตลาดลงเกลือ
ครับ ครับ
ตลาดอบจ
ขายทั้งปลีกและส่งนะครับ
ใช่ค่ะขายปลีกกับส่ง
นะครับ ก็ฝากพี่น้องของเราครับ ถ้าเข้ามาตลาดโรงเกลือก็อย่าลืมร้านเจ๊
เจสาค่ะ
เจสานะครับ ขายของราคาถูกเป็นกันเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะจ้าขอบคุณค่ะ
ครับ